สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตมารีวิวรถคันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ กับการตกแต่งรถที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเองได้นะครับ ก็อาจจะลมแรงนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ คันนี้ก็คือรุ่น Space Cab 1.9 X Series Speed นะครับ หรือว่า Cab X Series Speed สีเทาลัมโบเป็นสีที่ค่อนข้างหายากนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่น แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสีที่มาใหม่นะในรุ่น X Series Speed นะครับ กับโมเดล 2023 นี้ แล้วก็เป็นคันแรกที่ผมได้ขายด้วยนะฮะสำหรับในรุ่น Cab นะครับ กับการตกแต่งคันนี้นะครับ ก็จัดตามโปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกนะครับเดี๋ยวผมพาเดินชมว่าโปรนี้ที่ลูกค้าเลือกโปรอะไรนะครับ แล้วมีอุปกรณ์ชิ้นไหนที่ลูกค้าเพิ่มเติมจากโปรนี้ ก็เดี๋ยวพาเดินชมเลยนะครับ คันนี้ก็เริ่มต้นด้วยโช้คอัพนะครับ คันนี้ก็คือติดตั้งโช้คอัพ โช้คอัพแบบนี้ก็คือจัดให้ตามโปรโมชั่นนะครับ คันนี้ก็คือติดตั้งให้เรียบร้อย ใช้งานได้จริงๆนะฮะ เพียงแค่ปิดลงก็ง่ายแล้วฮะ เปิดขึ้นก็ง่ายด้วยนะครับ แบบนี้กับรุ่น X Series Speed ก็เป็นรุ่นที่ตกแต่งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ส่วนล้อคันนี้ก็คือใส่เป็นล้อ F1 นะครับ F1 อันนี้ก็คือใส่ความกว้างของล้ออยู่ที่ 9.5 นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง 255 50 นะครับสำหรับยางชุดนี้ลูกค้าเพิ่มเติมจากโปรโมชั่นนะครับ ปกติก็คือใส่ 245 45 อันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมเป็นขยายไซส์ขึ้นเป็น 255 50 นะครับ ก็คันนี้กดหน้าลงมา 1 นิ้วนะครับนี่ก็สวยงามนะครับล้อ F1 9 ครึ่งนะครับ ส่วนล้อหลังก็คือใส่เท่ากันนะครับล้อ 9 ครึ่ง แล้วก็รัดด้วยยาง 255 50 แล้วก็กดหลังลงมา 2 นิ้วนะครับเนี่ยนี่คือทรงของรถคันนี้ ก็สวยงามนะครับ โปรนี้ที่ลูกค้าเลือกคือโปรนี้ที่ลูกค้าเลือกนะครับเป็นโปรดิฟฟี่นะครับผมพาเดินชมว่าโปรดิฟฟี่ด้านในมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนอุปกรณ์กระบะ liner ชิ้นนี้ลูกค้าเพิ่มเติมมาจากโปรดิฟฟี่นะครับเพราะว่าโปรดิฟฟี่จะไม่มีอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโปรที่ลูกค้าชอบนะครับ การตกแต่ง แล้วสีนี้เป็นสีที่ค่อนข้างถ่ายรูปค่อนข้างยากนะครับก็เป็นสีสามมิตินะครับ กับสีเทาแลมโบแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะครับ ของรถคันนี้ที่จัดทรง แล้วก็ลูกค้าเพิ่มขนาดยางเข้ามาเพื่อให้ใช้งานได้ตอบโจทย์ของลูกค้านะครับ ส่วนโบดิฟี่นะครับ สิ่งที่ลูกค้าได้จากโปรนี้ ก็นี่ฮะติดตั้งดิฟฟี่ OBD นะครับนี่ใช้งานได้จริงๆทุกตัวนะครับ แล้วก็มีวัด boost อีกหนึ่งตัวนะครับ ให้เรียบร้อยส่วนเอกลักษณ์ของรุ่น X Series ก็จะเป็นตรงคอนโซลตัวเบาะนะครับ จะเป็นสีโทนดำแดงอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่แตกต่างค่อนข้างสวยนะครับ เพราะรถรุ่นนี้เป็นรถที่ ตกแต่งมาจากโรงงานอยู่แล้ว เพียงแค่เรามาใส่ล้อสวยๆนะครับ กับรถที่มีชุดแต่งสวยๆแบบนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับ กับรุ่น Space Cab X-SEIRES Speed สีเทาลัมโบคันนี้นะครับเดี๋ยวคอยติดตามได้เลยนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง กับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ครับผม